ส่งงานครับ Civic FB นะฮะ คันนี้ จูนน้ำมัน e20 นะครับ ล้อ 17 ท่อใบหนึ่งนะฮะ คันนี้ก่อนหน้าเข้ามาจัดโปร ตั้งวา 1,500 ไปแล้วนะฮะ ก็เข้ามาเพิ่ม remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน e20 นะครับ ก็จูนได้ครบหมดนะฮะ FB มีเรื่องลิ้นหรี่นะครับ ก็ ปลดให้หมดนะฮะ ไม่มีไปหุบลิ้นมากกว่าเดิมนะ เห็นจูนกันเยอะจังเลย นะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AFY Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค มาดู speed test กันนะ FB Boy เครื่อง 1,800 นะครับ เปิดแอร์ เกียร์ดีนะครับ แอร์เย็นสุดเลยนะฮะ ไป โอ้ย ไงล่ะ FB เป็นไงล่ะ FB แรงอยู่นะ เป็นรถที่ closed loop ลึกนะฮะ ไม่เหมือน FD Dog นะครับ Accord 79 2.0 ก็ closed loop ลึกเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาครับ ลิ้นลงลิ้นหลีก็ไม่ใช่ปัญหาปลดให้ครบหมดแล้วนะ อ่ะโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FB Boy นะฮะ ลองดูนะครับว่า อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้าง คันนี้น้ำมัน E20 นะครับล้อ 17 ท่อใบหนึ่ง นะฮะ P-Tuned จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นจุดเกียร์จุดเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์ออโต้ไป MT MT ไปออโต้นะฮะ หรือติดตั้งเทอร์โบอยากจูนของเดิมนะครับ แล้วก็ หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการในการจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะครับ ไกลจัดๆเลยเหนือสุดออกสุดใต้สุดนะฮะ มัดรวมกัน3คันเลยนะครับ ไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ PP จู Remap Honda เจอเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้แล้วนะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ FB Boy Remap น้ำมัน e20 นะฮะล้อ 17 ท่อใบหนึ่งนะครับ แก้เรื่องลิ้นหรี่ให้ครบๆนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ